จิตคิดจะให้สุขใจกว่าจิตคิดจะเอา จิตคิดจะเอามีความเร่าร้อน จิตที่จะคิดจะให้มีความเยือกเย็น มีความเมตตาปราณี ฉะนั้น แม้จะได้ให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งแก่ผู้ที่มีความต้องการ เราก็มีความสุขใจ คนที่ได้รับไปก็มีความสุขใจ ให้ความสุขซึ่งกันและกัน โรคทั้งหลายก็อยู่ร่มเย็นเป็นสุข แต่ให้ความเดือดร้อนเป็นทุกข์ เป็นทุกข์ นอนก็เป็นทุกข์ นั่งก็เป็นทุกข์ เดินไปก็เป็นทุกข์ ทุกขังอริยสัจจัง ทุกข์นี้เป็นความจริง ทุกขัง แล้วเราก็ขังทุกข์ไว้ ให้ทุกข์มันอยู่ในจิตในใจนานๆ ไม่ยอมปล่อย ไม่ยอมวาง ไม่ยอมจาคะ ยังการทำบุญทำทาน ทานคือการให้ ให้อภัยทานก็เป็นทานอันยอดเยี่ยม อย่าว่าแต่การให้ข้าวของสิ่งอื่นเลย การบำเพ็ญทาน การให้อภัยทาน อภัยโทษ ไม่ถือโทษโกรธเคือง กับผู้หนึ่งผู้ใด เมื่อมีความ ก้าวร้าว มีความกระทบกระทั่ง มีความให้ร้าย แล้วเราก็อภัยให้ ไม่ถือโทษโกรธเคือง นี้ก็คือเป็นยอดแห่งทาน อภัยทานนี้เป็นทางนำไปสู่นิพพาน คือความสงบเย็น ความไม่เป็นพิษเป็นภัย ความไม่เป็นพาล เป็นโลเลซึ่งกันและกัน การให้อามิสข้าวของ ข้าวปลาอาหารสิ่งของทั้งหลาย เป็นสิ่งที่ทำให้ฟูใจ เพราะ ได้ยกใส่เกล้าเท้าใส่หัว คนอื่นก็ได้เห็น ได้ชื่นใจ อนุโมทนา เราเองก็ชื่นใจ วัตถุทานนั้นก็ทำให้ไปสู่สุคติ ทำให้ไปสู่สวรรค์ สวรรค์นั้นคือความสุขใจ นะใจที่เป็นสุขใจมีความรื่นเริงอยู่ใน คุณงามความดีที่ได้กระทำได้ปลาบปลื้มยินดี นะ แต่ว่าอภัยทานเป็นทางไปสู่พระนิพพาน คือความดับทุกข์ดับเย็นแม้คนอื่นจะไม่เห็น แต่ว่ามันเกิดขึ้นที่จิตที่ใจ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ฉะนั้นเราจึงต้องการมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและก็นิพพานสมบัติ มนุษย์สมบัติสมบัติอันเป็นมนุษย์ รูปร่างกายพ่อแม่ให้มาเป็นมนุษย์สมบัติ มีแข้งมีขามีหูมีตามีอวัยวะทุกสิ่งทุกส่วนสมบูรณ์บริบูรณ์ ไม่วิกลวิกฤตวิปริตวิปลาส เป็นสมบัติมนุษย์ พ่อแม่ให้มา พ่อแม่ทุกคน ก็อยากให้ลูกสวยอยากให้ลูกงาม อยากให้ลูกดี แต่ว่า ก็ทำให้ไม่ได้ ทุกคนอยากให้ลูกสวยอยากให้ลูกงามอยากให้ลูกดีแต่ทำให้ไม่ได้พ่อบุญกรรมเป็นผู้ตกแต่งกัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม ถ้าหากว่าพ่อแม่ ทำให้ได้แต่งให้ได้ก็คงจะต้อง ได้สวยๆงามๆกันทุกคน เพราะจิตใจของพ่อแม่ก็ต้องการความสวยความงาม ความดีด้วยกันทั้งนั้นแต่ว่า ทำให้ไม่ได้ เปรียบเสมือนเราปลูกต้นไม้ เราก็รดน้ำเราก็พรวนดินเราก็ใส่ปุ๋ยเราก็รักษาแมลงศัตรูพืชไม่ให้ทำอันตราย แต่เราไม่สามารถที่จะทำให้ต้นไม้ต้องงอกงามออกดอกออกผลได้ตามใจปรารถนา เป็นเรื่องของธรรมชาติ เป็นเรื่องของเหตุปัจจัยที่จะทำให้เป็นไป พ่อแม่ก็เหมือนกัน ให้กำเนิดเกิดมาได้แต่จะทำให้สวยให้งามดังใจให้ดีมีสุขดังใจเป็นไปไม่ได้ กัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม ก็อาศัยบุญอาศัยกรรม คือการกระทำของแต่ละท่านแต่ละคนที่จะสั่งสมเอา เมื่อคราวยังเป็นมนุษย์ มนุษย์เท่านั้นที่จะทำบาปได้เต็มที่ ทำบุญได้เต็มที่ ไม่เหมือนสัตว์อื่น สัตว์เดรัจฉาน มันไม่มีสิทธิ์ไม่มีอำนาจ เพราะเสวยวิบากกรรมเป็นสัตว์เดรัจฉาน